การดำเนินการในการเตรียมความพร้อมสำหรับการเรียนแบบ On Site ของโรงเรียนเทศบาลหนองตองวิทยา 1. กรณีสถานการณ์ปกติ
มีการตรวจ ATK ในวันแรกของการเปิดเรียน ครูเวรจะอยู่ประจำจุดคัดกรองในตอนเช้า
นักเรียนวัดอุณหภูมิก่อนนะคะ
โดยให้นักเรียนวัดอุณหภูมิ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ และติดสัญลักษณ์ผ่านจุดคัดกรอง
ในการทำกิจกรรมหน้าเสาธงของนักเรียนในแต่ละวัน จะมีการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย 1-2 เมตร มีการจัดอาคารและพื้นที่โดยรอบให้เป็นพื้นที่ปฏิบัติงานที่ปลอดภัย และมีพื้นที่ที่เป็นโควิดฟรีโซน ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม ในการป้องกันโรค Covid-19 ในสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลหนองตองวิทยา ได้ปฏิบัติดังนี้ เปิดประตูหน้าต่างระบายอากาศก่อนและหลังการใช้งานอย่างน้อย 15 นาที เพื่อให้อากาศภายนอกถ่ายเทเข้าสู่ภายในอาคาร ทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรคบนพื้นผิวทั่วไป อุปกรณ์สัมผัสร่วม เช่น ห้องน้ำ ห้องส้วม ลูกบิดประตู รีโมทคอนโทรล ราวบันได สวิตช์ไฟ จุดน้ำดื่ม นักเรียนล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนเข้าห้องเรียน
มีแนวทางการจัดกิจกรรมร่วมกันของนักเรียน ครู และบุคลากรในสถานศึกษา ในรูปแบบ Small Bubble หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมข้ามกลุ่มกัน และจัดนักเรียนในห้องเรียนขนาดปกติ ไม่เกิน 15 คน และจัดให้เว้นระยะห่างระหว่างนักเรียนในห้องเรียนไม่น้อยกว่า 1.5 เมตร จัดการเรียนการสอนตามแผนการจัดประสบการณ์ และแผนการจัดการเรียนรู้ ทำกิจกรรมตามตารางกิจกรรมประจำวันและตารางเรียน ทั้งนี้ให้ควบคุมมิให้รวมกลุ่มสัมผัสใกล้ชิด ลดระยะเวลาในการทำกิจกรรมเท่าที่จำเป็น และยึดหลักหลีกเลี่ยงการติดต่อสัมผัสระหว่างกัน นักเรียน ครู และบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับสถานศึกษา เขียนบันทึกไทม์ไลน์กิจกรรมประจำวัน และการเดินทางเข้าไปสถานที่ต่างๆ แต่ละวันอย่างสม่ำเสมอ
จัดให้มี School Pass สำหรับนักเรียน ครู และบุคลากรในสถานศึกษา ซึ่งประกอบด้วย 1. ข้อมูลผลการประเมินไทยเซฟไทย 2. ผลการตรวจ ATK ภายใน 7-14 วัน 3. ประวัติการรับวัคซีนป้องกันโรค Covid-19 เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการเข้าออกโรงเรียน ในการรับประทานอาหาร นักเรียนจะต้องเตรียมอาหารกลางวัน และแก้วน้ำส่วนตัวมาเองจากที่บ้าน ก่อนการรับประทานอาหารจะต้องมีการล้างมือก่อนทุกครั้ง จัดโรงอาหารให้มีการเว้นระยะห่างและติดแผงกั้นตามมาตรการ ในเวลาเลิกเรียน ผู้ปกครองจะต้องมารอรับนักเรียนตรงจุดทางออก
2. กรณีผลตรวจ ATK เป็นบวก เมื่อวัดอุณหภูมิ พบว่ามีอุณหภูมิสูงเกิน 37.5 องศาเซลเซียส จากนั้นครูเวรประจำวันจะพานักเรียนไปจุดกักกัน และเฝ้าสังเกตอาการ มีการซักประวัติการเดินทางและประเมินความเสี่ยงเบื้องต้น เมื่อประเมินแล้วพบว่ามีความเสี่ยง ให้ดำเนินการตรวจ ATK ทันที หากพบผลตรวจ ATK เป็นบวก ครูเวรประจำวันประสานขอความร่วมมือกับเทศบาลตำบลหนองตองพัฒนา โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านบวกครก และผู้ปกครองนักเรียน เพื่อช่วยเหลือในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรค Covid-19 ในสถานศึกษา แยกกักตัวนักเรียนดังกล่าวให้อยู่ใน School Isolation ภายในโรงเรียน เพื่อรอหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่ตรวจคัดกรองอีกครั้ง
แนวทางปฏิบัติเมื่อพบผู้ป่วยยืนยันโรค Covid-19 ในโรงเรียนเทศบาลหนองตองวิทยา กรณีพบผู้ป่วยยืนยันโรค Covid-19 ในสถานศึกษา ให้ปิดห้องเรียนหรือชั้นเรียนในโรงเรียนเทศบาลหนองตองวิทยา ซึ่งมีแนวทางการดำเนินดังนี้ 1. เมื่อพบผู้ป่วยยืนยันโรค Covid-19 จำนวน 1 รายขึ้นไป ให้ปิดโรงเรียนเป็นเวลา 3 วัน เพื่อทำความสะอาดและสืบสวนโรค และรายงานผู้บังคับบัญชาทราบทันที 2. เมื่อพบผู้ป่วยยืนยัน Covid-19 มากกว่า 1 ห้องเรียน ให้เสนอปิดโรงเรียนกับนายกเทศมนตรีตำบลหนองตองพัฒนา เพื่อทำความสะอาดและสืบสวนโรคร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านบวกครก และขอความร่วมมือกับเทศบาลตำบลหนองตองพัฒนา มาฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ และทำความสะอาดสถานศึกษา 3. หากมีหลักฐานและความจำเป็น จะต้องปิดสถานศึกษา กรณีเกิดการระบาดหรือเกิดคลัสเตอร์ ให้เสนอขอความเห็นชอบจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ต่อไป
กรณีที่ไม่พบผู้ป่วยยืนยันโรค Covid-19 ในสถานศึกษาไม่ต้องปิดห้องเรียนหรือชั้นเรียน โดยมีแนวทางการดำเนินการดังนี้ 1. ผู้สัมผัสที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อสูง ผู้ป่วยสัมผัสที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อสูง ให้สังเกตอาการที่บ้านเป็นเวลาอย่างน้อย 14 วัน หากพบอาการผิดปกติให้ไปพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยระหว่างรอผลให้กักตัวที่บ้าน สถานศึกษาดำเนินกิจกรรมได้ตามปกติ และสื่อสารให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าใจความเสี่ยงและแนวทางการดำเนินการในระยะต่อไป 2. ผู้สัมผัสที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อต่ำ ให้สังเกตอาการเป็นเวลา 14 วัน ไม่จำเป็นต้องหยุดเรียน และไม่จำเป็นต้องปิดสถานศึกษา 3. ผู้ใกล้ชิด ผู้ใกล้ชิดกับผู้สัมผัสเสี่ยงสูง จัดว่ามีความเสี่ยงต่ำ ไม่จำเป็นต้องหยุดเรียน แต่ให้สังเกตอาการเป็นเวลา 14 วัน ผู้ใกล้ชิดกับผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำ จัดว่าไม่มีความเสี่ยง ไม่จำเป็นต้องหยุดเรียน แต่ให้สังเกตอาการเป็นเวลา 14 วัน
3. กรณีมีนักเรียนป่วยในห้องเรียน แต่ผลตรวจ ATK เป็นลบ เมื่อพบนักเรียนป่วยในห้องเรียน ครูผู้สอนทำการซักถามอาการป่วยเบื้องต้นของนักเรียน จากนั้นประสานครูเวรประจำวันเพื่อประเมินความเสี่ยงและดำเนินการตามมาตรการต่อไป ครูผู้สอนแจ้งรายละเอียดอาการป่วยของนักเรียนให้กับครูเวรประจำวันได้รับทราบ นำนักเรียนไปยังจุดกักกันและเฝ้าสังเกตอาการ มีการซักประวัติการเดินทางและประเมินความเสี่ยงเบื้องต้น เมื่อประเมินแล้วพบว่ามีความเสี่ยงให้ดำเนินการตรวจ ATK ทันที เมื่อตรวจแล้วปรากฏผลเป็นลบ ครูเวรประจำวันดำเนินการประสานผู้ปกครองของนักเรียนทันที เมื่อผู้ปกครองมาถึงโรงเรียน ครูเวรประจำวันดำเนินการคัดกรองตามมาตรการของโรงเรียน ครูเวรประจำวัน แจ้งรายละเอียดให้ผู้ปกครองรับทราบ พร้อมให้คำแนะนำในการเฝ้าสังเกตอาการ หากมีอาการผิดปกติ ให้ไปพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยต่อไป 4. กรณีผู้มาติดต่อราชการ
ครูเวรประจำวันทำการตรวจวัดอุณหภูมิ สแกน QR Code ไทยชนะ ติดสัญลักษณ์ผ่านจุดคัดกรอง
โรงเรียนเทศบาลหนองตองวิทยา ขอบคุณที่รับชม
ขอบคุณที่รับชม